โอ้พ่อคุณ ไฟจะไหม้บ้านอยู่แล้ว โห มานี่มานี่โอ้โหมายืนฉี่ตรงนี้ไฟไหม้ อะไรทำไมฉี่เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นสีเนี่ย โอ้โห ล็อกมึงทำอะไรเนี่ย ทำไมมันสีเนี่ยนะ ทำไมทำฉี่หรือนมข้นเนี่ย ฮะ แล้วนะไฟจะไหม้บ้านหมดแล้วเนี่ยโอ้ ตายละตายละไฟไหม้บ้านหมดแล้วเร็ว โหไม่ได้ดูเลย ทำไงนะ น้ำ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  นี่ดูช่วยกันดูเลย กินเฉยโอ้โห ฮะ ดับแล้ว โอ้โห ตรงนี้อีก ไม่ช่วยกันดูเลย